สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริดา จันทศรี นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่ 4 สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ สำหรับโรงเรียนที่มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู คือโรงเรียนเทศบาล 5 ชุมชนก้านเหลืองค่ะ โดยหน่วยที่จัดประสบการณ์นะคะ ก็คือหน่วยอาชีพในฝันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เด็กหันหน้ามาฝั่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมมาพาเด็กๆทำนะคะ แต่ว่าอย่างแรกนะคะครูจะพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อออกกำลังกายให้เรามีแรงที่จะทำกิจกรรมต่างๆก่อนอื่นให้เด็กทุกคนลุกขึ้นค่ะ
ไอ้ตัดเก
เด็กทุกคนลุกขึ้น ยืนอยู่กับที่นะคะ
แต่เอาอยู่ในทองดีกว่า เพราะเรามีทอง
เด็กๆคะคุณครูจะมีสัญญาณนะคะมาให้เด็กๆได้ปฏิบัติตามนะคะ โดยถ้าคุณครูเคาะหนึ่งครั้งแบบนี้ ให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกาย
เสียงอะไร
เป็นท่าอะไรก็ได้หนึ่งครั้ง แก้วน้ำให้พี่วุฒิคนแรกพี่วุฒิส่งให้เชอแตมอย่าลืมไหว้ขอบคุณทุกครั้งนะคะ เด็กๆส่งแบบช้าๆนะคะไม่ต้องรีบ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องอาชีพในฝันค่ะ
โซ่สองอ่ะ
เด็กๆมีอาชีพในฝันของตัวเองไหมคะ
ไม่มีค่ะมี
เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพคืออะไร คุณครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่น อาชีพคุณครู
เราอยากเป็นคุณครู
อาชีพตำรวจ
เราอยากเป็นตำรวจเราอยาก
คุณหมอ พยาบาลแบบนี้นะคะ
เป็นทหารเราอยากเป็นทหาร
คุณครูจะมี คุณครูจะแบ่งภาพให้เด็กดูหนึ่งภาพ
เป็นคุณครูเหมือนเดิมกว่า
พี่กัปตัน
ว่าเป็นผอ
เด็กตั้งใจดูนะคะภาพนี้ เด็กคิดว่าเป็นภาพของอะไรคะ
ชาวบ้าน ชาวนาชาวนา
ชาวนาถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆคะชาวนา
อาทองชาวนา
ชาวนานี่ทำนาอยู่ที่ไหนคะเด็ก
อยู่ที่ทุ่งนา
งาน เด็กๆอยากเล่นเกมกันไหมคะ
อยากครับ
ต่อไปคุณครูก็
อยากให้กิน
มีเกมมาแนะนำให้เด็กๆฟังนะคะมีด้วยกัน3เกมด้วยกันค่ะเรามาดูเกม ให้เด็กฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใช้กาว มีผ้าเช็ดมือให้เด็กด้วย
นึกว่าจะให้ระบายสีแบบสี
อันนี้จะเป็นแบบติดระบายสีก็จะมาตรงภาพมือ
กับตันนวดให้แบบ
โอเคไหมคะ
แขน
คุณครูจะให้เด็กๆทำทุกกิจกรรมเลย
ผมอยากระบายสี
ถ้าพร้อมแล้วเข้า จำไว้นะว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มคุณหมอ
เย้เราซื้อกันแหละ
คุณหมอจะใส่เข้าไปแบบนี้ก่อน
ไอ้วันนี้หาให้
อันนี้คือกลุ่มของตำรวจ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของตำรวจ
แต่ผมอยากเป็น
เด็กๆหันหน้าไปฝั่งโน้น หันหน้าไปฝั่งที่เห็นเก้าอี้มองเห็นเก้าอี้ไหมคะ
มองเห็นนะครับ
มองเห็นใช่ไหม ใครที่มีหมวกที่คาดหัวไปอยู่ข้างหน้าค่ะ เดินไปอยู่ข้างหน้า
ไป
พร้อมยัง
สกัดตัวแค่นี้เองได้เหรอ
พร้อมยังเอ่ย
โอแล้วไป
พี่ภูมิพี่ภูมิวิ่งกี่รอบ
สอง
ที่เหลือวิ่งกี่รอบ
เดียว
ที่เหลือวิ่งรอบเดียวโอเคไหม
หนึ่งสามสอง
เดี๋ยว เด็กๆคะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมกันมามากมายเลยนะคะ เราทำกิจกรรมอะไรกันไปบ้างคะวันนี้เด็กๆลองพูดมาสิ มีเล่นเกมใช่ไหมคะ เล่นเกมเราได้สลับกลุ่มกันใช่ไหม
มี ก็มีวงล้อ
มีทำศิลปะด้วยใช่ไหมคะ
วงล้อก็มี
มีวงล้อ
แล้วก็มีมือ
ใช่ เด็กๆคะคุณครูจะถามเด็กๆนะคะว่าเด็กๆรู้จักชื่ออาชีพกันทุกคนหรือยังคุณครูจะให้เด็กๆยกตัวอย่างมาทีละคน
เอา ก็รู้จักครับ
คุณครูอยากให้พี่กัปตันยกตัวอย่างอาชีพในฝันของพี่กัปตันโตขึ้นพี่กัปตันอยากเป็นอะไรคะ
เป็นทหาร
เป็นทหารต่อไปพี่ภูมิอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นตำรวจครับ
เป็นตำรวจต้นไก่เป็นอะไรคะ
อยากเป็นทหารครับ
เป็นทหารว้าวเชแตงเป็นอะไรลูก
มันมากัน ไปพูด
ต่อไป ออกัสเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอ ตำรวจ
เป็นตำรวจ
ตำรวจสองคนเรา ทหารสองคนเรา
พี่เดชเป็นอะไรลูก
อยากเป็นตำรวจตำรวจสามคน
เป็นตำรวจอีกแล้ว พี่บูอยากเป็นอะไรคะ อาชีพมีมากมายเลยเมื่อกี้ครูให้ดู
ไม่จบแต่ฟังต่อ
วันนี้นะคะกิจกรรมของคุณครูก็จบลงแล้วนะคะคุณครูขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะที่เป็นเด็กที่น่ารักตั้งใจทำกิจกรรมทุกอย่างเลยไว้โอกาสหน้าคุณครูมีกิจกรรมที่สนุกสนุกอีกคุณครูจะมาพาเด็กๆทำอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ ครับ